รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอพลาสเตอร์
มาดูกันว่าน้องมันดิฟจะเลือกอันไหนน้องเพิ่งจะโสด
ผู้ชายอารมณ์ร้อนข้าวของแบบพังกระจุงกระจายไม่เหลือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนายจ๋าทาสมาแล้
นายจ๋าทอดมาแล
้
ว
ว
วันนี้บอกเลยคุณผู้ชมค่ะพิเศษแบบใส่ไข่เลยนี่คือครั้งแรกที่พิธีกรชายให้พิธีกรหญิงมารับยังไงอะ
ผมนัดสาวไว้อะ
นัดสาวไว้
ครับ
แล้วก็เลยหลอกเมียมาให้พาหนูมาเป็นไม้กันเมีย
อย่าใช้คำว่าหลอกเมีย
ใช้คำว่า
หลบเมีย วันนี้ถือซะว่ามาเป็นคนขับรถให้พี่แล้วกัน
ให้เป็นคนขับรถ
เป็นพี่เลี้ยงด้วย
เป็นพี่เลี้ยง
เป็นแม่นมด้วย
แล้วเป็นอะไรอีก
เป็นขี้ข้าให้พี่หน่อยนะ
สุดท้ายคือเป็นทาสรับใช้ถ้าอย่างนั้นไปเจอกับสาวที่พี่ก๊อฟนัดเอาไว้ดีกว่า
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
ออกเดินทางได้
นายจ๋าทาสมาแล้ว วันนี้เราได้นางเอกสาวสุดสวยของช่อง 8 น้องยีน เกวลิน มาเที่ยวกันที่นี่โคฟุกุแคทโฮเทลที่นี่เป็นโรงแรมสำหรับให้บริการนายจ๋าแมวเหมียวโดยเฉพาะ มีห้องพักมากมายหลายไซส์หลายสไตล์ จะพักตัวเดียวก็สบาย หรือหลายตัวก็ไม่มีปัญหา แถมยังใส่ใจรายละเอียดของนายจ๋าทุกตัว ตามที่ท่านทั้งหลายให้ข้อมูลไว้ ไปดูกันเลย
เอามาตาม
โอ้ยน่าดูมาก
นี่
นี่
อยู่ห่างๆที่
ทำไมอ่ะกลัวเขาหึงเหรอ
เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดอะไรยังไงหรอก
เขาจะผิดว่าอะไร
บอกแล้วไงวันนี้ให้มาเป็นอะไร
เป็นไม้กันหมา
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นแม่นมอ่ะ คอยดูเดินดูไกลๆ
โอเคเป็นแม่นมนะ
เป็นแม่นม
เอากินนมก่อนไหมลูก
ไม่หิว
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนู้น
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยีน สวัสดี ยีนจ๋า วันนี้พี่พาแม่นมมาด้วยเนาะ
จ๋า อ๋อ โอเค
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
มาเร็วมาเร็วมาเล่นกับแมวเร็ว
ได้ไหมได้ไหม
ขออนุญาตเข้าไปนะนี่ใคร
ได้เลยอันนี้มาดีฟค่ะแมวของยีนเอง
โอ้
อ๋อมาดีฟ
ใช่
เข้าไหมเข้าไหม
แม่
วันนี้แบบไม่ให้ความร่วมมือเลย
ทำไมอ่ะอาจจะรอพ่ออยู่มาดีฟมาหาพ่อลูกมาดีฟมาดีฟมาดีฟได้ไงหางชูชัน
โอ้ ชูแบบว่า
ต้อนรับพ่อ
ออกไป นี่น้องยีนคือไม่เจอกันนานสวยขึ้นมากเลยอ่ะ
จ๋า หุยนานมากจริงพี่หนูเล็ก
กี่ปีที่เราไม่เจอกันพี่ว่า 5-6 ปีเป็น 8 ปีเหรอ
แปดเกิ น 8 ปีนะตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกเลยอะตอนนั้น
เหรอ คุณไม่ได้เจอกัน8 ปีเลยเหรอ
8 ปี
ใช
ผมไม่ได้เจ่อกัน8
อ่ะ
วันผมก็จะขาดใจแล้วนะ
เดี๋ยวแม่เขาก็มาตบเรา
ตอนนี้ละครเรื่องใหม่ on air อยู่
ใช่แล้วค่ะก็แบบเป็นนางเงือกอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชอบมาก
ชื่อเรื่องว่า
มัจฉาอันด
มัจฉาอันดา
น
า
เป็น
ี่
เนี่ยเขาตัวจริงอยู่
ไปได้ นี่ไงนี่ไง นี่ไงแล้วตอนแรกเนี่ยตอนแรกตัวนี้เนี่ยเขาจะเอาคนอื่นนะเขาจะเอาตอนแรกเขาวางอยู่เล็กด้วย
อุ้ยจริงป่ะเนี่ยถึงว่าล่ะ
แล้วพี่รู้พี่โทรหาพี่เล็กน้อยเลย
ว่าอะไร
เล็กน้อยตัวนี้อย่ามาเลยอย่าแหยง เนี่ยก็เลยเป็นน้องเขาแทน
ถึงว่าล่ะ
ทำไม
ได้เป็นแค่ต้นไม้ <laughs> ทำไมถึงชื่อมันดิบอ่ะ
คือเลี้ยงนางมา9 ปีแล้ว
อืม
แล้วสมัยเด็กๆก็คือเหมือนแบบเราก็อยากจะแบบเก็บเงินไปเที่ยวเกาะมาลดีฟ
อ๋
อ๋
นั่น
อ
อ
แหละแล้วทีเนี้ยพอดีว่าแบบได้แมวมาก็เลยตั้งชื่อนางว่ามาลดีฟไปเลย
อ๋อจะได้รู้ว่าช่วงนั้นเราอยากเก็บเงินไปมาลดีฟ
อ่าใช่
ได้ไปหรือยัง
อะไรนะ
ตั้งแต่ได้เขามาได้ไปหรือยังยังโควิดมาซะ
ยัง
ส่งสิส่งสิ
ก่อน
เออ
พี่ก๊อฟเขาไปบ่อยแล้วก็
นี่ได้ไปหรือยังเมาได้ไป
ยัง
ยังพี่ก๊อฟเขาว่าไปบ่อย
อ๋อ
อาทิตย์หน้าไม่ต้องไปเอาเงินให้น้องเขาไป ให้พี่ไม่ต้องไป
คุณเป็นแม่นมคุณเป็นพี่เลี้ยงต้องสนับสนุนดิ
ให้น้อง หิวนมหรือยัง
ยังไม่หิว
นี่ถามเรื่องน้องดีกว่าที่ต้องมาเลี้ยงแมวเพราะว่าอะไรเราไปเจอมาหรือว่าแบบเห็นของเพื่อน
คือส่วนตัวชอบแมวอยู่แล้วแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้เห็นแล้วก็อยากเลี้ยงแมวเนาะตอนนั้นก็คือไปเดินเล่นจตุจักรเนี่ยแล้วก็เห็นนางอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม อืม
อืม
นางก็ดูแบบดูเป็นแมว healthy คือกระโดดโลดเต้นแบบ
เออเออ
อยู่ในกรงอะไรอย่างเงี้ยคือนางอยู่ด้วยกันสองตัวกับอีกตัวหนึ่งจริงๆอีกตัวหนึ่งอ่ะน่ารักกว่าคือสีนางอ่ะ
เออเออ
อ่า
สีนางสวยกว่าตัวนี้แต่ด้วยความที่นางอ่ะตัวนี้คือดูแบบว่าโอ้โหกระโดดโลดเต้นแบบลวดลายเนี่ยลีลาดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกนางมาช่วงโควิด
อ่า เออ โอเคเอามาพูดถึงที่นี่ดีกว่าทำไมพาน้องแมวมาที่นี่
ด้วยความที่แบบยีนอะอยากพาแมวออกนอกบ้านคือทั้งชีวิตไม่เคยพาออกมาเลย9 ปีนางอยู่แต่ในบ้านมีอยู่ครั้งหนึ่งคือเพื่อนมาหาเที่ยวเล่นที่บ้านใช่ไหมแล้วก็นางอะจอดรถอยู่หน้าบ้านนี่ก็เลยอุ้มไปให้แบบเหมือนให้เพื่อนเจออะ
อืม อ่า
อ๋อ
นางกระโดดกอดคอคือไม่ยอมออกจากบ้าน
โอ้โห อยากเที่ยว
อ๋อ
แต่วันนี้ที่พี่มาพาน้องมาที่เนี่ยเพราะพี่เนี่ยจะพาน้องไปเดทแล้วก็จะเอาแมวเนี่ยมาไว้ที่นี่มาฝากกับคอนโดที่นี่พี่รู้ไหมเนี่ย
อ้าว
แม่นมนี่แม่นมรู้เรื่อง
เอาตกลงจะมาฝากที่นี่เหรอ
ใช่
ใช่
เอาเราไม่เอาไปด้วยกันเหรอ
ไม่ได้เอาไป
ทำไมอ่ะพี่อยากจะพาแมวไปด้วย
ไม่ใช่แผนนี้ที่คิดเอาไว้อะ
จะเอา
แผนนี้คือจะให้หนูเลี้ยงแมวแล้วหนูก็ไม่ต้องไปยุ่งกับน้องเนี่ยแล้วก็จะเป็นส่วนตัว
แล้วได้ไหมล่ะไอ้คุณอยู่กับแมวที่นี่ได้ปะล่ะ
ไม่ได้เพราะที่นี่ก็มีคอนโดก็ฝากที่นี่ไว้เลยที่นี่มีห้องหลายห้องมากมันไม่ได้มีแค่โซนนี้โซนเดียวเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นไหม
เออ มากเลย จริงไปเดินดูกันได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ดูแมวยินสิ
ไหนไหนไหน
เนี่ยเขาชอบห้องนี้แล้ว
นี่
อ๋อเนียนเลย
ประเด็น ประเด็นคือเขาจัดห้องเพนท์เฮาส์ข้างหน้าให้แล้วดูนางสนใจห้องแค่นี้
อ๋อ
โอ้ยนางเนียนว่ะไปงั้นเราไปกันงั้นเราไปกันโอ้โห
เนี่ยไปดู อุ้ยดูสิ นี่มาดูห้องนี้สวยมากเลยอ่ะใหญ่
ใช
เน่อะใหญ่กว่าห้องนอนหนูเล็กอีกอะ
ใช่รู้ดีรู้ดีทุกอย่าง ไปดู
ยกเว้น
เรื่องตัวเอง
อุ้ยตายเจอเจ้าของ
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณ
คุณว่านะ
ใช่ครับ
ว่าน
รบกวนหน่อยนะวันนี้
ยินดีมากครับ
นะครับ
คุณว่านขาคือพอเราเข้ามาน่ะเป็นห้องแบบน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ อืม
ที่นี่คือแบบได้ไอเดียมาจากไหนคะคุณว่าน
จริงๆก็ได้ไอเดียว่าจะทำยังไงให้มันเหมือนบ้านที่สุดฮะ
อ๋
เอ
เพราะว่าเพราะ
อ
อ
สังเกตนะครับว่าชื่อว่าโคฟุกุเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลว่า happiness ก็คือความสุข
แปลว่า
อ๋
โอ
ใช่แล้ว
อคุณว่าคือชอบเลี้ยงแมวอยู่แล้วถูกไหม
้
ใช่ครับ
เลี้ยงกี่ตัว
จริงๆก็มีอยู่สี่ตัวใช่
อื
โอ้
ครับ
ม
แต่ว่าคืออยากให้แมวแบบอยู่สบาย
ใช่เพราะว่าตัวเองเนี่ย
อุ้ยคุณว่านคะเขาจะเปิดประตูค่ะ
เดินทางบ่อย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ฉลาดมากเลยอ่ะ
ตลาดมาก
ฉลาด
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
อันนี้เป็นลูกค้า
มาก
โอ้โห
ประจำเขาก็จะอยู่ห้องนี้ตลอดใช
อุ้ยฉลาดอะลูก่
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
แล้วเขาเคยเปิดออกไหม
อุ้ย
ไม่เคยไม่เคยครับเขาติดคนมากครับเขาอยาก
สุดยอด อ๋อเหรอ
ใช
อ่ะลูกมาจะสอนเปิดเอามือออกมาหน่อยเร็ว
่
อย่าไปสอนเขา
เอาเหรอไม่ได้เหรอ
ต้องสอนปิดด้วยนะฮะเปิด
เอาเหรอ
สอนผิดด้วยนะ
ตรงนี้เปิดมากี่เดือนกี่ปีแล้วฮะ
ตอนนี้ตรงนี้เปิดมา2 ปีอะฮะ
2 ปีแล้ว
ใช่ฮะ
แล้วก็ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะมาฝากแมวต้องทำอะไรยังไงบ้างอ่ะ
ก็
น่ารัก
ติดต่อทางLINE แอดได้เลยครับชื่อโคฟุกุ Cat Hotel ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ห้องได้คะคุณ
เออตรงนี้น่าจะประมาณ19ห้องครับแต่ว่าจะมีห้องหลายแบบแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็มาที่นี่แล้วสถานที่ก็เอื้ออำนวย
ค่ะ อืม
เหมาะแก่การ challenge
นี่เรามี challenge ให้กับน้องด้วย
เอาแล้วเอาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณว่านะฮะ
ได้เลยครับยินดี
ไป challenge กันนิดนึง
โอเคครับ
นะครับขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ไปดู challenge ของเราฮะ
ไปเลยค่ะอืม
น้องชอบเล่นกับผู้ชายมากกว่า
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
ขอปัตเตอร์
อุ้ยขู่เลยอะ
<laughs>